ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์วันนี้เราจะเรียนเรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ หลังจากที่ครูได้ให้นักเรียนไปศึกษาข้อมูลมาเบื้องต้นแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนจะมีความรู้พื้นฐานในการเรียนในวันนี้ ซึ่งวันนี้นะคะครูจะขอเริ่มที่ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ก่อนนะคะ ในการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั้น เขาจะยึดหลักโดยการใช้เครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ในการแบ่งยุคสมัย อย่างเช่นถ้าเป็นยุคหินนะคะ ก็จะใช้หินในการแบ่ง ก็จะแบ่งเป็นยุคหินกับยุคโลหะนะคะ ยุคสำริดเป็นต้น ทีนี้เรามาดูยุคสมัยแรกของสมัยก่อนประวัติศาสตร์กันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ยุคหินเก่าค่ะ โดยยุคหินเก่านั้นจะมีอายุประมาณ เจ็ดแสน ถึง หนึ่งหมื่น ปีมาแล้วนะคะ ซึ่งมนุษย์ในยุคนั้นจะรู้จักใช้เครื่องมือหินกระเทาะหินกรวดหน้าเดียวนะคะ จะพบที่บ้านแม่ทะแล้วก็บ้านดอนมูลอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ ที่บ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรี โดยแหล่งโบราณคดีผาบุ้งนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ ที่ถ้ำหลังโรงเรียนทับปริกจังหวัดกระบี่เป็นต้นนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นในยุคหินเก่า โดยเครื่องมือของเครื่องใช้ของเขานะคะ จะเป็นในลักษณะที่หยาบนะคะ ยังไม่มีความประณีตนะคะ ต่อไปค่ะ ยุคหินใหม่ ยุคหินใหม่นั้นจะมีอายุระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง สี่พัน ปีมาแล้วนะคะ โดยค้นพบเครื่องหินขัดด้านหนึ่งคมและอีกด้านหนึ่งมนผิวเรียบนะคะ จะพบภาชนะดินเผาแบบต่างๆ พบที่บ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี ที่โคกพนมดีจังหวัดชลบุรีเป็นต้นนะคะ โดยในยุคหินใหม่นี้จะมีความแตกต่างจากยุคหินเก่าก็คือ เครื่องมือเครื่องใช้ของเขานะคะ จะมีความที่ประณีตมากขึ้น เริ่มมีความ ด้านหนึ่งมน ด้านหนึ่งผิวเรียบนะคะ จะไม่มีลักษณะหยาบแบบยุคหินเก่าค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในยุคโลหะกันบ้าง ยุคโลหะหรือว่ายุคสำริดนะคะ จะมีอายุระหว่าง สี่พัน ถึง สองพันห้าร้อย ปีนะคะ ในยุคนี้มนุษย์รู้จักนำโลหะสำริดนะคะ ที่จะมีส่วนผสมระหว่างทองแดงกับดีบุกนะคะ หรือว่าตะกั่วมาทำเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ถ้าในประเทศไทยนั้นเราจะพบหลักฐานนี้ที่บ้านโคกพลับจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่บ้านนาดีและที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีค่ะ สำหรับยุคสุดท้ายนะคะของสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็คือยุคโลหะหรือว่ายุคเหล็กนั่นเอง ซึ่งในยุคนี้นะคะจะเริ่มเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย ปีล่วงมาแล้วนะคะ สังคมในในยุคนั้นจะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ มีชนชั้นทางสังคมเริ่มมีการติดต่อค้าขายกับต่างแดนนะคะ ผู้คนเริ่มมีวิถีชีวิตที่เจริญขึ้น โดยหลักฐานที่พบในประเทศไทยนั้นนะคะ จะพบที่บ้านดอนตาเพชรจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ บ้านหนองนาตูมจังหวัดนครราชสีมาเป็นต้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งยุคหินและก็ยุคโลหะนะคะ ถือว่าเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือสมัยที่มนุษย์นั้นยังไม่รู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก็จะมียุคหินเก่า หินใหม่นะคะ ยุคโลหะสำริดแล้วก็ยุคโลหะเหล็กนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเป็นสมัยที่นักเรียนจะเห็นได้ว่ามนุษย์เริ่มมีวิวัฒนาการนะคะ มาจากเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากหินนะคะ ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆจนถึงยุคโลหะนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นมนุษย์ก็จะเริ่มเข้าสู่ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ นั่นก็คือมนุษย์เริ่มรู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ